สวัสดีครับหลานๆที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้สารปู่ตาไขข้อสงสัยในภาษาไทยให้หลานฟัง คราวนี้ยังคงเป็นเรื่องต่อเนื่อง ต่อจากคราวที่แล้วที่ว่าด้วยเรื่องคำเป็นคำตาย <laughs> คราวที่แล้วนี้พูดถึงข้อสังเกตเรื่องคำเป็น เป็นไงบ้างหลานๆฟังแล้วดูแล้วเป็นไง หากมีข้อสงสัยประการใดก็เขียนข้อสงสัยเพิ่มเติมลงที่ท้ายคลิปนี้นะ สารจากปู่ตาไขข้อสงสัยในภาษาไทยให้หลานฟังนี่อยากจะเรียนไปยังท่านผู้ปกครอง ตลอดทั้งคุณครูด้วยนะครับ สารนี้เป็นการสืบเนื่องมาจากหลานสงสัย หลานที่สงสัยหลังจากเรียนทางออนไลน์ ก็ถ้าจะอธิบายให้ฟัง ในเมื่อมีผู้สงสัยเป็นครั้งเป็นคราว ก็ได้เหมือนกัน <laughs> แต่เห็นว่าถ้าทำเป็นคลิปแล้วจะได้เป็นการอธิบายครั้งเดียว <laughs> หลานๆสงสัยก็จะสามารถเปิดทบทวนดูแล้วดูอีกได้ ตลอดทั้งผู้สนใจทั่วไปทางโลกออนไลน์ หากสนใจเรื่องของหลักภาษาไทย ก็สามารถที่จะเข้ามาดูมาชมได้ ซึ่งเป็นภารกิจของกระผมผู้ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครเพื่อสังคมแทนคนแผ่นดิน <laughs> คือเป็นการได้ประโยชน์หลายอย่าง ผู้คนได้ประโยชน์กว้างขวาง พร้อมกันไป ในครั้งเดียวกัน นะครับวันนี้เป็นเรื่องคำตายบ้าง <laughs> ว่าคำตาย มันมี ข้อสังเกตยังไง เอาดูนะครับลองดู ข้อสังเกตเรื่องของคำตายนะครับ สังเกตที่ตัวสะกด จะ มีตัวสะกดอยู่ในแม่กก แม่กด แล้วก็แม่กบ เนี่ย กกกดกบ เนี่ย มาตราสะกดหรือแม่สะกด ไอ้สามตัวนี่แหละ เป็นตัวชี้บ่งบอกว่า คำเหล่านั้น จะต้องเป็น คำตายอย่างแน่นอน <laughs> จำไว้นะ กกกดแล้วก็กบ เนี่ย เป็นตัวสะกด ที่เป็นตัวชี้บ่งลักษณะของคำตาย นะครับ ทีนี้ไปดู ตัวอย่าง ตัวสะกด ในแต่ละ มาตราหรือแต่ละแม่นะอันดับแรกไปดู ตัวสะกด ในแม่กกก่อนนะดูแม่กกก่อนนะครับ ตัวสะกดในแม่กกนี่สังเกต จะมีตัวสะกดที่สำคัญอยู่3ตัวคือกอไก่ขอไข่แล้วก็ คอควาย <laughs> กอไก่ขอไข่แล้วก็คอควาย อันนี้เป็นตัวสะกดหลักที่สำคัญอย่างยิ่ง ในตัว สะกดคำตายในแม่กกนะครับก็ไปดู ตัวอย่างคำที่เป็นตัวสะกด ซึ่งประกอบด้วยกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายนะ อย่างเช่นคำว่านาค นาคปากสุนัข <laughs> นาคปากสุนัขนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคำว่าอัก นะ อักสักรัก แล้วนี่เป็นต้นนะนี่คือตัวอย่าง คำตาย ที่อยู่ในตัวสะกด แม่กกนะครับ ทีนี้มาถึงตัวสะกดในแม่กดแล้วก็แม่กบนะครับ โดยเฉพาะแม่กดนี่มีตัวสะกดหลายตัวทีเดียว <laughs> หนูต้องสังเกตดีๆนะ ตัวสะกดในแม่กดนี่มีหลายตัวเช่นตัวดอเด็กตอเต่าจอจานชอช้างทอถุงทอทหาร ตอประตักตอชะตา ถอฐานทอผู้เฒ่าสอเสือสอ สลาสลือสีโอ้โหเยอะมากทีเดียวตัวสะกดคำตายในแม่กดนี่เยอะนะ ตัวอย่างคำก็อย่างเช่นคำว่าตรวจราชรถ ศาสตร์กฎปรากฏอูฐ นะวัฒนะรถ เพศ เศษ กระทัดรัด บุตร แล้วก็สุดเป็นต้นนะนี่เยอะแยะไปหมดนะครับ ตัวสะกดในแม่กดนี่ต้องสังเกตที่ดี ส่วนตัวสะกด ที่เป็นคำตายในแม่กบนั่นก็มีหลายตัวเหมือนกันนะเช่นตัว มีตัวบอยไม้ปอปลา พอสำเภาพอพานฟอฟันนะครับ นะนี่เป็นตัวสะกดในแม่กบก็มีอยู่5ตัวด้วยกัน ตัวอย่างคำตัวสะกดที่เป็นคำตายในแม่กบก็อย่างเช่นกรอบรูป คำว่า กรอบรูปภาพลาบ ยีราฟกราบทราบ บาปกราบ เนี่ยทั้งหมดนี้มันเป็นตัวอย่างของ คำตายในตัวสะกดในแม่กบนะครับ หลานๆจะต้องสังเกตที่ดีนะครับ เพื่อให้เกิดความ เข้าใจที่ดีขึ้นก็อาจจะก๊อปปี้ ตัวอย่างเหล่านี้ไว้นะครับเพื่อจะได้ไปทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับทีนี้มาถึงข้อสังเกตประการสุดท้ายของคำตาย นะครับ นั่นก็คือมาสังเกตเรื่องของ สระนะครับคำตายจะต้องเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกา <laughs> แม่กอกาก็คือสระเสียงสั้นที่ไม่มีตัวสะกดนะเช่นอะอีอืออู นะแอะ เอโออย่างนี้เป็นต้นนะนี่สระเสียงสั้นนะครับนะ ตัวอย่างสระเสียงสั้น ในแม่กอกาที่เป็นคำตายก็เช่นคำว่ากะทินะระทึ ปะทุอุตุมุทะลุนะยิโนโมโตะอะไรพวกนี้ <laughs> เยอะแยะไปหมดนะ นี่เรื่องของสระเสียงสั้นในแม่กอกานะซึ่งเป็นคำตายนะครับ จะต้องหมั่นสังเกตที่ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ยากอะไรเพราะว่าสระเสียงสั้นเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะนอกจากนั้นก็มีตัวอย่างที่น่าสนใจอีก ที่เป็นคำตายเช่นคำว่าและแพะ แปะ นะ เละ เฟะ เถอะ เทอะ นะ จะ คะ ขะ จริยะ สมถะ สรณะ อะไรพวกเนี้ย <laughs> เป็นคำตายทั้งสิ้นเลยนะครับ ที่เป็นสระเสียงสั้นเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ถือเป็น สระเสียงสั้นหรือรัฐสระ คำเหล่านี้จัดเป็นคำตายทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนูๆหลานๆจะต้อง หมั่นสังเกตที่ดีนะครับ แต่คิดว่าคงไม่ยาก นะไปดู ข้อสรุป ของ คำเป็นคำตาย โดยเฉพาะเรื่องคำตายเนี่ยนี่มีคลิปสรุปให้ดูด้วยนะครับ นี่หนูๆก็ หลานๆทั้งหลายก็ อาจจะเอาไป เรียกว่า บันทึกหรือก๊อปปี้ เอาไว้เป็นข้อสรุปอีกทีหนึ่งก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ สุดท้ายนั้นก็จะมีแบบทดสอบ ถามพวกเรานะว่าเรามีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องคำเป็นคำตาย มาได้เพียงไรนะลองทำดูนะเสร็จแล้วก็จะมีแนวตอบ ให้ดูตอนท้ายด้วย เอ้า สารวันนี้ จบเท่านี้ก่อนนะในคราวต่อไปก็จะมีเรื่องอื่นๆเอามาฝากหลานๆต่อไป